ยังไม่ได้อีกนะคะ ปรับอีกนิดนึง มันไม่ยอมพลิกเลยอ่ะ
มันไม่ไปอย่างนี้
ถ้ามันได้มันจะกบมิดเลยเด ทำไมตัวหลังนี่โอ้มันจะต้องบีบอย่างนี้ใช่ไหม เออ ต้องกดลงหน่อยอะเนาะ อ่ะ ลองเลยทีนี้จ้ะ โอ้ กดไม่ไปเลยทีนี้
<laughs> ตึง
นี่
นี่แหละม้วนเลย
เนี่ยแบบม้วนเนี่ย ตามันต้องม้วนทับอย่างนี้ไงตา เห็นไหม
เออ ม้วนเลย
แต่ทำไมก็ยังไม่ลงอีกเนาะ
กำลังจะสวยแล้วเดี๋ยวก็สวยแล้ว
ถ้ามันได้มันจะม้วนกบม้วนกบเลยไหมตา ปรับกันไปเรื่อยๆนะคะกำลังจะเริ่มโอเค ตรงนี้มันเป็น ทำไมนาตรงนี้มันดอนนะนี่
โดนนี่
เฮ้ยตานาเราไม่ตรงนี้มันสูงอะ เนาะพี่จุ๋มเนาะ ทำไมเหมือนฝั่งนั้นลอกนาเลย
หลอกอะไรฝั่งนี้น้ำเยอะกว่าดูอย่างนี้มันหลอกตาเลย
จริงเหรอ
เออฝั่งนู้นโดนกว่า
แต่ทำไมเวลาไถดินอะเห็นไหม
เออ
มันกินดินตรงนี้เยอะกว่าดิ
นี่มันลึกกว่า
อันนี้มันเหมือนไม่หนักเนาะตาเนาะ
เสียงเครื่องมัน
เนี่ยมันต้องม้วนเลยดิตา
เคนะไถยามันไม่ม้วน
อะไรนะ
ไถช้า มันเหยียบให้มันเร็วกว่านี้นิดนึง
ช้าเร็วมันก็ต้องม้วนสิลุง
ใช่บอก
เพราะว่าตัวนั้นมันออกแบบมาสำหรับม้วนอยู่แล้วเนาะ
มันฟาง
แต่มันก็โอเคกว่าอันแรกนะอันแรกเห็นหนูเห็นไหม
เออ
เป็นที่คน เลี้ยง control นี่ด้วย
เนี่ย มันต้องเลี้ยงด้วยนะ
ใช่ครับโอ้ทำไมไม่เลี้ยงเลยก็มุดอย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
ยิ่งจะแข่งข้างขวาขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมุดอ่ะ
อ๋อ เพราะมันเอียงนี่เนาะ
ใช่ครับถ้าเอียงด้านขวาลงตรงนี้
เรียบร้อยเลย
มันจะไม่ค่อยเข้าเพราะว่าใบนี่มันเป็น
มันคนละ แต่ว่ามันตั้งมาตรงเลยนะ
มันเหมือนกับผัน แจ็คเดินตามเนี่ย
เออใช่
แต่แค่นี้ใส่รถไถใหญ่
อ๋อเป็นผานหัวหมูสมัยโบราณนั่นเนาะ
ใช่ครับเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยอะ
อือฮึโอ้แต่เขามาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับรถไถใหญ่เฉยๆเนาะ
ให้มันไถฟางได้
รถแจ็คเดินตามก็ไถฟางได้ ลองเพียงถ้ามันช้า
เออใช่แต่อันเดียวเนาะอันเดียวเล็กอีกแค่นี้
หัวเดียว
หัวเล็กอีก
อันนี้เขาใส่เกียร์อะไรคะนี่เกียร์หนึ่งเหรอ
เนี่ย
เกียร์หนึ่งใช่ไหมนี่ ปกติเขาใส่เกียร์ไหนคะ
ถ้าเป็นหนึ่งก็แย่ครับรถ
เออ
มันหนัก
มันหนัก
เข้าลึกกว่าไอ้ผานนั่นเลย ไอ้ผานหกนะเข้าลึกกว่านี้หรอกอันนี้เขาเอาแบบเกียร์ธรรมดาที่มันไม่เลย ว่ามัน
ใส่แต่เกียร์หนึ่งเลยเหรอนั่น
ฮะ
ใส่แต่เกียร์หนึ่งเลยเหรอ
ไหน
ใส่แต่เกียร์หนึ่งเลยเหรอ อะไรของมัน
ไม่รู้ ผมก็ยังไม่ได้จับเลยผมยังไม่เคยเลยยังไม่ได้เรียนรู้กับมันเลยตัวนี้นะ แต่คันเก่าเราพอรู้อยู่แต่ตัวนี้ มันมีหลายเกียร์เหลือเกิน เอาลึกด้วย จะเข้าผานสามเลย
เข้ากัน มันหนัก
โอ้ยอย่างนี้พวก ทำอ้อยแล้วก็ วีซ่าเหมือนกันแหละ นะ เพราะว่าไปไถใหม่ๆก็มาไถเนี่ยก็ทำอ้อยมันมีแต่ผานสามมัน ผานสามมันไม่เข้าขนาดนี้แล้วไถใหม่
เอ๊ะถ้า เราเป็นเหมือนผานสามนี้มันมีผลต่อพวกรถเกี่ยวเลยไหมคะ
มันจะลึก
มันจะลึกไหม
เวลามัน
มันจะจมไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม
มันก็ไม่ลึกนะใช่
มันก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่เนาะถ้าพูดถึงเนาะ
แต่มันม้วน
ถ้าผานสามมันลงลึกกว่านี้หรือเปล่าพี่
ถ้าจุดไฟเผามัน
<laughs> ผานสามก็จะขนาดนี้แหละมั้ง
มัน
โอ้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาเด้อนี่โอ้ยบางถึงดินแดงเลยเลย
เห็นดินข้างล่างเลยใช่ไหมพี่
ดินแดงดินแดง แดงขึ้นเลยนะ เหมือนระเบิดดิน
เหมือน ripper เหรอ โอ้ ripper มัน ลึกกว่านี้ไม่ใช่นี่
โอ้ยลิเตอร์ลึกเป็นเมตร
อันนั้นลึกแต่ผานสามมันจะขนาดนี้แหละ
โอ้ลูกพี่แรงแท้
แรง
โอ้ทำไมเหมือนรถอืดหนักมากเลย อ้าวอันนี้ยกมาปรับระดับก่อนนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่กินดินให้ อันนี้ต้องเลื่อนระดับตรง ที่ปรับ ก่อนนะคะ มันไม่ถึงดินนะก็เลยต้องปรับให้มันถึง
สว่างเนี่ยไม่ครบ หางมันยังโด่งอยู่
หางมันเชิด
ต้องบีต้องไอ้นั่นไหมหนา
ลองโดนหน้ามันหน่อยก็ได้
หางมันเชิดอยู่นะคะ
ไม่ได้
เห็นแกว่า อืม
แขนมันลงไม่สุด อ๋อ
อืม โอเค ปรับกันต่อนะฮะ หางโผล่
ไม่ได้เอาพรมาด้วยเนาะ เปลี่ยนตัวนี้เหรอตัวยึดนี่นะ อ๋อ
อันนี้กำลังแบบ อ๋อ
อีก อีก วาง
ตั้งเสร็จแล้วลองนะคะ แต่ในความรู้สึกเราบอกเรารู้สึกว่าข้างมันจะ อะไรนะ หางมันดีดสูงเลยนะแต่เหมือนเขาทำอย่างนี้เหรอ หางมันไม่ได้วะอ๋อมันจะมาอย่างนี้เหรอ โอ
หน้าเข้ามากไป้
ทำไมหางไม่กบเลย
ไม่ดูผมเลยอ่ะ
หางไม่กบเลยอ่ะ ไม่กบ
ไอ้แขนกลางออกอีก
ไม่กบ ไม่ตามันต้องกบเลยดิ
ตัวนี้นะ
อืม
เกือบแล้วมันมี
มันต้องกบมันไม่กิน ไปถึงนู่นมันไม่กินดินเลยเนาะ
ตรงไหนมันเป็นดินดอนดินนี่ไง
น่ะตรงนั้นมันไม่กินเลย
แล้วแต่เขายกวางอ่ะ
มันถักถากอยู่เฉยๆอ่ะ
ไม่เข้า
อืม <laughs>